Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1319 เจตนาฆ่าที่เพิ่มขึ้น เทพที่สูงสุดก็คือเทพที่สูงสุด หยางฉีคิด บางทีพวกเขาอาจไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้าแห่งความว่างเปล่าที่แท้จริงหรือปรมาจารย์เทวะแต่ฐานการบ่มเพาะของพวกเขาทำให้พวกเขาอยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริง การบรรจบกันของเจตจำนงที่ไร้ขอบเขตนั้นครอบงำอย่างสมบูรณ์มันสามารถโจมตีจากข้ามมิติเวลาและอาณาจักรเทพเจ้าและไม่สามารถปิดกั้นได้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีที่สุดข้าก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการพยายามหลบหนีจากความขัดแย้ง ช่วงเวลาวิกฤตมาถึงแล้วซึ่งแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและเทพเจ้าสูงสุดอีกสองคนกำลังจะสร้างเม็ดยา หยางฉีได้รับประโยชน์อย่างมากจากกระบวนการนี้การควบคุมพลังจิตของเขาดีขึ้นและความเชื่อมโยงระหว่างเจตจำนงและกฎเวทมนต์ของเขาก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นการผสมผสานของส่วนผสมยาต่างๆและความเชื่อมโยงกับพลังจิตเป็นเหมือนลำดับพันธุกรรมที่ให้แรงบันดาลใจหลักเกี่ยวกับเทคนิคเต๋าและทักษะพลังปราณ ปฏิกิริยาลูกโซ่แห่งความรู้แจ้งแผ่ออกไปยังเนื้อเลือดพลังชีวิตและแม้แต่ความเป็นพระเจ้าของเขา แน่นอนว่าร่างนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของนักปราชญ์ลึกลับซึ่งเขาสงสัยว่าเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ที่กล่าวว่าพลังของร่างกายสามารถเข้าสู่ความเป็นเทพราชันและผลักดันไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ในเวลาเดียวกันหยางฉีรู้สึกได้ถึงพลังแห่งเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่ในเตาหลอมยาราวกับว่าเม็ดยาที่อยู่ภายในมีการบรรจบกันของภูมิปัญญาแห่งสวรรค์และพลังงานที่สำคัญที่ไหลเข้าสู่ตัวเขาอาย่างช้าๆร่างกายเป็นเหมือนหลุมดำที่ไม่มีวันอิ่ม ผู้ว่างเปล่าฉีรีบเข้ามาและจัดหาศิลาเทพทั้งหมดที่เจ้าทำได้อย่าฝืนเลยแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าตะโกนด้วยความโกรธ รับทราบอาวุโส เขาขว้างศิลาเทพศักดิ์หลายหมื่นล้านก้อนออกไปซึ่งเป็นโชคลาภมหาศาลแต่ทั้งแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและน้ำแข็งวารีคิมหันก็ดูจะไม่สำนึกบุญคุณแม้แต่น้อยสิ่งที่พวกเขาสนใจคือความสำเร็จของเม็ดยาเท่าที่พวกเขากังวลมันไม่สำคัญว่าชะตากรรมที่น่าสังเวชของหยางฉีจะต้องทนทุกข์ทรมานตราบเท่าที่เขาผลิตศิลาเทพเจ้าเพียงพอสำหรับพวกเขา ในใจของพวกเขามีเขาอยู่ในการควบคุมอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องทำอะไร ต้องขอบคุณหินทวยเทพความพยายามในการปรุงจึงราบรื่นกว่าที่เป็นอยู่มากกระแสแห่งไม่มีขอบเขตสามสายจะหมุนวนในแสงราชาเตาหลอมพระเจ้าและความรู้สึกแห่งปัญญาสะท้อนออกมาเหมือนเสียงดนตรีที่ไพเราะ ดิ่ง ทันใดนั้นเม็ดยาก็ปรากฏขึ้นภายในเตาหลอมมันมีขนาดเท่าหัวแม่มือแต่มีพลังยามหาศาลจนมันกระตุกราวกับว่ามันต้องการที่จะยิงออกไปและหลบหนี ภูตผีและทวยเทพต่างก็ปรารถนาให้พวกเขาได้ครอบครองเจ้ายาลูกกรคิดว่าหนีได้จริงๆเหรอแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าบีบมือของเธอลงทำให้พลังจิตสร้างร่างของโดเมนที่ยับยั้งเม็ดยาโดเมนตกผลึกเป็นเครื่องรางของขลังซึ่งปิดผนึกเม็ดยาและทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ ขอแสดงความยินดีกับการปรุงยาสำเร็จแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าหนึ่งในการแสดงเจตจำนงกล่าว เจ้าจะมีปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตเป็นผู้ฝึกหัดในเร็วๆนี้อีกฝ่ายกล่าว มันยากที่จะเชื่อชายคนนี้ที่ลูกศิษย์ของเจ้าให้มามีศิลาเทพศักดิ์สิทธิ์มากมายจริงๆเกินกว่าที่เราจะคบกันได้ในเวลาอันสั้นของสะสมนั้นต้องมีมูลค่าอย่างน้อย130หรือแม้แต่150,000 ล้านเหรียญ ศิลาเทพจำนวนมากนั้นเป็นความมั่งคั่งอย่างน่าอัศจรรย์ลูกศิษย์ของเจ้าเก็บสมบัติที่แท้จริงในตัวชายคนนี้ แม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าหัวเราะและพูดว่าเธอโชคดีขอบคุณมากสำหรับเจ้าสองคนพี่สาวข้าจะอยู่จนกว่าการต่อรองของข้าจะจบลงอย่างแน่นอน ดีมากเราจะยังคงอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าของเราในโมฆะแสวงหาความรู้แจ้งต่อไปเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ลูกศิษย์ของเจ้าต้องระวังเมื่อกินยาลูกกรนั้น และอย่าทำตอนนี้รออีก4 หรือ 5 เดือนจนกว่าสภาพจิตใจของเธอจะอยู่ในสภาพที่เหมาะสมในสถานการณ์นั้นเท่านั้นที่เธอจะสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเม็ดยาและบรรลุโอกาสที่ดีที่สุดในความมาสำเร็จ ข้าเข้าใจแล้วน้ำแข็งวารีคิมหันกล่าวและข้าขอขอบคุณท่านทั้งสองสำหรับคำแนะนำอาจารย์อา เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะปกปิดความอิ่มเอมใจ หยางชียืนอยู่อย่างเงียบๆราวกับว่าเขากำลังคร่ำครวญกับการสูญเสียศิลาเทพเจ้ามากมายแม้แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ยังมองว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นเรื่องเล็กน้อยและจะโกรธจัดอย่างน่าสยดสยองต่ออาการสูญเสียอย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจถึงอย่างนั้นเขาต้องดูเหมือนกำลังโศกเศร้าอย่างที่สุดเกรงว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและน้ำแข็งวารีคิมหันจะพยายามเอาเปรียบเขาอีก ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของเจ้าคุณชายผู้ว่างเปล่าฉีน้ำแข็งวารีคิมหันกล่าวข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากในการช่วยปรุงยาหากไม่มีศิลาเทพเหล่านั้นเราคงล้มเหลวเธอจ้องมองที่เขาอย่างตั้งใจราวกับจะอ่านการแสดงออกของเขา ด้วยการแสดงออกที่ขมขื่นหยางชีถอนหายใจฮือข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันต้องใช้ศิลาเทพเจ้ามากมายขนาดนี้นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าวางแผนไว้อย่างแน่นอนข้าเกือบจะพังอยู่แล้ว ข้าแน่ใจว่าเจ้าต้องคิดอะไรบางอย่างผู้ว่างเปล่าฉีแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าหัวเราะเบาๆจำไว้ไม่ว่าเจ้าจะทำอย่างไรเจ้าต้องทำตามข้อเรียกร้องของเสียงอัคคีคิมหันช่วยให้เธอได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ จากนั้นในนาทีสุดท้ายเราจะเอาทั้งหมดไปจากเธอ ในขณะเดียวกันข้าจะช่วยน้ำแข็งวารีเตรียมจิตใจพลังงานและเลือดของเธอให้พร้อมสำหรับความก้าวหน้าที่กำลังจะมาถึงแจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เจ้ากำลังทำเข้าใจไหม จากน้ำเสียงของเธอเธอไม่ได้ถามคำถามแต่เป็นการออกคำสั่ง เจ้ามีศิลาเทพเหลือเท่าไหร่คุณชายผู้ว่างเปล่าฉีคิมหันน้ำแข็งวารีถามเจ้าให้สิ่งที่เธอขอได้ไหมเห็นได้ชัดว่าเธอสนใจเรื่องนี้มากและไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกปิดข้อเท็จจริงนั้น ข้ายังมีเงินเหลืออยู่แต่เขาลังเล เอาละอย่ากังวลไปเลยแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่ากล่าวเธอโบกมืออย่างไม่ใยดีเธอพูดว่าไปเถอะตราบใดที่เจ้ามีเงินมากพอที่จะช่วยเหลือเราก็สามารถรอจนกว่าน้ำแข็งวารีจะถึงระดับไม่มีขอบเขตจากนั้นเงินลงทุนทั้งหมดของเจ้าจะได้รับเงินคืนเป็นพันเท่า ขอบคุณมากผู้อาวุโสหยางชีกล่าวแซงทำเป็นขอบคุณขณะที่เขาจากไป เฝ้าดูเขาจากไปแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่ากล่าวว่าน้ำแข็งวารีการที่ชายผู้นี้ผลิตศิลาเทพมากมายนั้นแสดงให้เห็นว่าขุมสมบัติของเจ้าแห่งอารยธรรมนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด นั่นคือสิ่งที่ข้าคิดเขาให้ศิลาเทพเจ้ากับเราประมาณ 130,000 ถึง 150,000 ล้านก้อน โดยที่เจ้าคงไม่สามารถปรุงยาลูกกรเทพแห่งปัญญาและความรู้ได้ข้าสงสัยว่าเขามีศิลาเทพระดับที่สมบูรณ์แบบจริงๆหรือไม่ เขามีแน่นอนแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าตอบพร้อมกำมือแน่นศิลาเทพระดับที่สมบูรณ์แบบคือสมบัติที่แท้จริงอาน่าเสียดายจะริงริงเจ้าสารเลวมีสมบัติมากมายแต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ในตอนนี้ทีละขั้นตอนเขารู้สึกทึ่งกับจักรวาลธรรมะทางจิตที่ไม่จำกัดแต่เขาก็ยังไม่สูญเสียเหตุผลทั้งหมดของเขาแต่อีกไม่นานเขาจะกลายเป็นหุ่นเชิดที่สมบูรณ์ แล้วเราจะทำอย่างไรกับเขาต่อไปคิมหันน้ำแข็งวารีถามโดยปกติแล้วถ้าผู้ชายไม่มีความสำคัญอย่างเหลือเชื่อข้าก็แค่ปล่อยพวกเขาไปหลังจากใช้มันไปแล้วเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงของข้าแต่อันนี้แตกต่างออกไปเขาไม่ง่ายอย่างนั้น อย่าบอกนะว่าเจ้ารู้สึกชอบเขาแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้ากำลังล้อเล่นไม่มีทางข้าจะไม่พัฒนาความรู้สึกสำหรับผู้ชายข้าแค่พยายามหาว่าเขาต้องการอะไรที่นี่ในแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าแค่สงสัยว่าเราควรจะฆ่าเขาหลังจากนั้นหรือเราควรพยายามเข้าถึงขุมสมบัตินั้น ข้าว่าปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่จะเป็นการดีกว่าหากเขามีมรดกจากผู้นำแห่งอารยธรรมเขาก็มีชะตากรรมบางอย่างการฆ่าเขาอาจกระตุ้นปฏิกิริยาจากเจตจำนงของเจ้าแห่งอารยธรรมรอจนกว่าเจ้าจะอยู่ในระดับไม่มีขอบเขตก่อนตัดสินใจขั้นสุดท้าย ตอนนี้เรามาฝึกฝนเพื่อเตรียมการใช้ยาลูกกรนั้นกันอีกไม่กี่เดือนเจ้าก็จะพร้อมเข้าใจไหมถ้าเจ้าใช้ตอนนี้เจ้าจะไม่มีวันไปถึงระดับไร้ขอบเขตอย่าเพิ่งวิตกกังวลมารอดูกันว่าระหว่างผู้ว่างเปล่าฉีและเสียงอัคคีคิมหันจะเป็นอย่างไร น้ำแข็งวารีคิมหันพยักหน้าตกลง คิดจะฆ่าข้าเหรอหยางฉีคิดในขณะที่เขาดึงตัวอ่อนปีศาจเพื่อแอบฟังด้วยความลึกซึ้งของร่างกายนักปราชญ์ที่เขาใช้แม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าไม่เข้าใจสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ แน่นอนว่าเขาต้องระวังตัวอย่างเช่นการพยายามควบคุมน้ำแข็งวารีคิมหันหรือสูบฉีดพลังออกไปจากตัวเธอคงเป็นเรื่องบ้า เขาจะลองทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อไม่มีแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าอยู่ด้วย แต่แม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าไม่สามารถดูแลลูกศิษย์ของเธอได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตที่เหลือของเธอเมื่อเป็นเช่นนั้นหยางฉีจะดำเนินการแน่นอนเขาไม่ได้วางแผนที่จะฆ่าเธอแค่รับเอาพลังของเม็ดยาเทพแห่งปัญญาและความรู้ไปบางส่วน ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปพบกับเสียงอัคคีคิมหัน วังของเธอลอยอยู่ในอากาศใกล้ทะเลล้อมรอบด้วยเมฆขาวและดอกไม้สดมันเต็มไปด้วยเสียงเพลงพิณและเป็นสถานที่ที่สวยงามและผ่อนคลายมาก อย่างไรก็ตามหยางฉีเพิกเฉยต่อทัศนียภาพที่สวยงามทั้งหมด ไม่นานเขาก็มาปรากฏตัวที่เสียงอัคคีคิมหันเมื่อมองไปที่หยางฉีเธอพูดว่าด้วยความช่วยเหลือของเจ้าน้ำแข็งวารีคิมหันได้สร้างยาวิเศษแห่งปัญญาและความรู้ใช่ไหมเธอ เจ้ารู้ได้ยังไงเร็วจังหยางฉีถามด้วยความประหลาดใจที่เธอรู้ดี คนตาบอดสามารถบอกได้ เมื่อพิจารณาถึงความผันผวนที่มาจากวังเทพของพระราชวังเทพแห่งราชายาลูกกรและที่เจ้าปรากฏตัวที่นี่ประกอบกับข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีข่าวแพร่สะพัดเกี่ยวกับความล้มเหลวในการปรุงยาเห็นได้ชัดว่ายิ่งไปกว่านั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและน้ำแข็งวารีคิมหันจะปล่อยเจ้าไปหากเจ้าทำไม่สำเร็จ ตอนที่ 1320 ขโมยอีกชิ้น อะไรนะมันไม่มีทางข้าเสนอความช่วยเหลือโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนเลยสักนิดและเจ้าคิดว่าพวกเขาจะฆ่าข้าเหรอหัวเราะเบาๆราวกับไม่รู้เรื่องเขาพูดต่อเจ้าคงล้อเล่นเจ้าเสียงอัคคีแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นไปตามเต๋าของปีศาจไม่มีใครที่นี่จะชั่วกลับเป็นดี ข้าเสียใจที่ต้องพูดแบบนั้นแต่ความจริงก็คือเงินสามารถส่งผลต่อหัวใจได้เจ้ามีทรัพย์สมบัติมากเกินไป ดังนั้นหากยาแห่งปัญญาและความรู้แห่งพระเจ้าล้มเหลวพวกเขาจะพยายามฆ่าเจ้าเชื่อข้าเถอะข้าไม่ได้พยายามสร้างรอยร้าวระหว่างเจ้ากับพวกเขามันเป็นความจริงที่ว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าเป็นบุคคลที่โหดร้ายและไร้ความปราณีที่ฆ่าผู้คนโดยไม่กระพริบตา เธอใช้โชคมหาศาลในการรับเทพสูงสุดอีก2 คนมาช่วยเธอ ดังนั้นหากเธอไม่ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนตามปกติเธอจะต้องดำเนินการผ่านเจ้า พวกมันพยายามจะฆ่าข้าจริงๆเหรอ เขาถามอย่างสงสัย ข้าจะไม่แปลกใจถ้าพวกเขายังคงวางแผนที่จะทำมันแม้ว่าจะประสบความสำเร็จในการใช้ยาสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือทันทีที่น้ำแข็งวารีคิมหันถึงระดับไม่มีขอบเขตเจ้าจะตายเชื่อข้าหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ้า อย่างไรก็ตามแม้แต่ยาวิเศษและความรู้ก็อดไม่ได้ที่จะทำให้น้ำแข็งวารีคิมหันไปถึงระดับไม่มีขอบเขตนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าแน่ใจว่าพวกเขาต้องการใช้เจ้าเพื่อเข้าถึงทรัพยากรที่เสียสละของข้าการรวมกันของทั้งสองจะนำไปสู่โอกาส 70 หรือ 80% ของความสำเร็จ บอกข้าทีข้าพูดถูกไหมเจ้าได้ฝืนการบ่มเพาะของเจ้ากับน้ำแข็งวารีคิมหันและข้าพนันได้เลยว่าเธอสอนให้เจ้าเกี่ยวกับจักรวาลธรรมะทางจิตที่ไม่จำกัดเจ้ารู้เพียงเล็กน้อยว่าเจ้ากำลังอยู่บนประตูแห่งความตายแล้วเธอคิดจริงๆหรือว่าเธอจะช่วยหาหยกมหาตามะ อะไรนะเธอทำร้ายข้าด้วยจักรวาลธรรมทางจิตที่ไม่จำกัดเป็นไปได้ยังไง บอกข้าทีพวกเขาใช้ศิลาเทพเจ้ากี่ก้อนในการทำยาลูกกรนั้นแสงราชาเตาหลอมพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้พลังงานโดยปกติแล้วแม้แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ไม่ตั้งใจใช้มัน เพราะมันเผาไม่ผ่านหินทวยเทพอย่างรวดเร็วมาก หยางฉีพูดอย่างลังเล บอกข้าเธอตะโกนเสียงของเธอเจาะเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาเหมือนเข็ม 150,000 ล้านหยางฉีอุทานออกมา อะไรนะมากมาย เธอพุ่งไปที่เท้าของเธอและจ้องมองที่เขาเจ้าให้พวกเขามากมายขนาดนั้นได้อย่างไรไม่เชื่อข้าตอนนี้เหรอไม่เจ็บเหรอที่ทิ้งทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนั้น เห็นได้ชัดว่าโลกทัศน์ของเจ้าเปลี่ยนไปโดยจักรวาลธรรมทางจิตที่ไม่จำกัดดูสิข้าเพิ่งใช้เสียงสะท้อนของไฟทำลายล้างเทพเจ้า เพื่อกระตุ้นหัวใจและวิญญาณของเจ้าลองคิดดูสิจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเขาพูดตะกุกตะกักแซงทำเป็นสับสนขณะนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ล่าสุดสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมข้าถึงยอมมอบศิลาเทพ 150,000 ล้านก้อนรอสักครู่แม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าคอยกดดันข้าเธอบอกว่าถ้าพวกเขาผลิตเม็ดยาไม่ได้เธอจะโยนข้าเข้าไปในเตาหลอม เห็นแล้วใช่ไหมว่าข้าหมายความว่ายังไงเสียงอัคคีคิมหันกล่าวฟังดูพอใจกับตัวเองมากเข้าใจแล้วใช่ไหม แม้จะพูดอย่างนั้นเจ้าก็ไม่ได้โกรธแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าเลยแม้แต่น้อยและเหตุผลก็คือพวกเขาเปลี่ยนโลกทัศน์ของเจ้าถ้าข้าไม่ปลุกเจ้าจากภวังค์เจ้าคงอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้และสุดท้ายก็ประสบชะตากรรมที่น่าสังเวชอย่างยิ่ง บัดซบหน้าบัดซบจริงๆเขาตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าน้ำแข็งวารีคิมหันข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหลุดจากสิ่งนี้นี่เป็นเรื่องไร้สาระน่าสมเพช อย่างน้อยในที่สุดเจ้าก็ได้รู้ว่าพวกเขามีความทะเยอทะยานชั่วร้ายเพียงใดเธอกล่าวแต่ถ้าเจ้าร่วมงานกับข้าข้ารับรองว่าเจ้าจะไม่พลาดอันที่จริงอะไรก็ตามที่เจ้าให้ข้าช่วยเจ้าก็จะได้กลับมา ข้าจะไปเอายาวิเศษแห่งปัญญาและความรู้มาชดเชยสิ่งที่ข้าเสียไปเขาพูดด้วยความโกรธหลังจากนี้ข้าจะช่วยเจ้าอย่างแน่นอนข้าไม่สนใจเรื่องเงินมากนักแต่ข้าจะเดาได้อย่างไรว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและน้ำแข็งวารีคิมหันจะปฏิบัติกับข้าแบบนี้ แม่นางเสียงอัคคีข้าจะให้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการมากกว่าที่ข้าให้เจ้าแค่ต้องสัญญาว่าจะช่วยข้าทำลายพวกมันทั้งคู่น่าสมเพช แน่นอนว่าความโกรธนี้น่าจะเป็นผลมาจากการที่เสียงอัคคีคิมหันทำให้เขาหลงไหล เจ้าจะให้ข้ามากกว่าพวกเขาข้างในเธอรู้สึกยินดีที่ชนะแต่ภายนอกเธอยังคงท่าทางสงบเจ้ายังมีทรัพย์สมบัติเหลืออยู่อีกเหรอพวกเขาไม่ได้ทำให้เจ้าแห้งเหรอ เจ้าต้องการแค่200,000 ล้านใช่ไหมหยางชีกล่าวข้ายังมี400,000 ล้านข้อกำหนดเพียงอย่างเดียวคือเจ้าต้องช่วยข้าฆ่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าและน้ำแข็งวารีคิมหันก่อนหน้านี้ข้าสนใจแค่สมบัติของน้ำแข็งวารีคิมหันแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าพวกเขาทำให้ข้าหลงเสน่ห์และต้องการฆ่าข้าถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าช่วยข้าคงติดอยู่ในกับดักของพวกมันแล้ว400,000 ล้านเธออุทานด้วยความตกใจยังเหลืออีกเยอะไหม ถูกต้องเขาพูดอย่างชั่วร้ายข้าต้องการให้แน่ใจว่าพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สร้างปัญหาให้ข้าจากวันนี้ไปข้าจะจ่ายทุกราคาเพื่อให้พวกเขาจบลง ดีข้ารู้สึกดีขึ้นมากที่ได้ยินอย่างนั้น ข้าคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะบอกเจ้าว่าข้าได้ข้อมูลเกี่ยวกับหยกมหาตามะแล้วขออภัยข้าไม่สามารถหาให้เจ้าได้ มันอยู่ลึกเข้าไปในคลังสมบัติภายใต้การคุ้มครองของคาถาที่ทรงพลังอย่างยิ่งและมันยังล้อมรอบด้วยกับดักพลังงานที่สำคัญอีกด้วย หากเจ้ามีสิ่งที่ต้องการเจ้าจะได้มันมาแต่ถ้าไม่เจ้าก็จะมีแต่โทษตัวเอง ขณะที่คำพูดออกจากปากของเธอแผนภูมิการสะกดก็ปรากฏขึ้นบางอย่างที่คล้ายกับม้วนหนังแกะ หยางชีหยิบมันขึ้นมาและพบว่ามันแสดงให้เห็นพื้นที่ที่ล้อมรอบไปด้วยการก่อตัวของเวทมนต์นับไม่ถ้วนเกือบจะเหมือนกับจักรวาลที่เต็มไปด้วยพริกของโลกเห็นได้ชัดว่าสถานที่แบบนั้นถือว่าผ่านไม่ได้ เหลือเชื่อเขาพูดพร้อมกับถอนหายใจรูปแบบคาถาเหล่านั้นไม่มีอะไรน่าเหลือเชื่อแม้แต่น้อยเจ้าพูดถูกไม่มีทางที่ข้าจะจัดการกับสิ่งนั้นได้ ดีที่ได้รับแม้แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ไม่สามารถแอบเข้าไปในคลังสมบัติของแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์และขโมยของได้อย่างไรก็ตามสิ้นเดือนนี้ข้าจะมีโอกาสเข้าไปในคลังสมบัติเพื่อเอาบางอย่างเป็นรางวัลและในช่วงเวลานั้นข้าอาจสร้างโอกาสที่เจ้าแสวงหาได้ พาข้าเข้าไปด้วยได้ไหมหยางชีกล่าวด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ไม่แน่นอนเธอตอบกฎของแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นชัดเจนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในคลังสมบัติเพื่อเลือกบางสิ่งเป็นรางวัลข้าจะรับคนนอกเข้ามาด้วยในช่วงเวลานั้นได้อย่างไร แล้วประเด็นคืออะไรหยางชีส่ายหัวของเขา ข้าเปลี่ยนกฎไม่ได้ข้าทำได้หลายอย่างเท่านั้นแต่ถ้าข้าไปถึงระดับไร้ขอบเขตได้ก่อนหน้านั้นข้าอาจจะยืมหยกมหาตามะเพื่อศึกษาก็ได้จำไว้ข้าให้เจ้าถาวรไม่ได้เจ้าต้องคืนมัน แล้วเม็ดยาไร้ขอบเขตล่ะหยางชีถามเจ้ามีสิ่งเหล่านี้ไหม แน่นอนเธอตอบยกเว้นยาลูกกรนั้นจะไม่มีประโยชน์สำหรับข้าเจ้ามีเป้าหมายที่จะทำอะไรเจ้ารวยอย่าบอกนะว่าขุมสมบัติของเจ้าแห่งอารยธรรมไม่มีเม็ดยาไร้ขอบเขต ข้ายังไม่ได้เปิดส่วนของขุมสมบัติที่มีเม็ดยาและโดยส่วนตัวแล้วข้าต้องการเม็ดยาไร้ขอบเขตไม่ใช่เพื่อการเพาะปลูกส่วนตัวของข้าแต่เพื่อช่วยสร้างภาพลวงตาของกลไกแห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยมันข้าสามารถโจมตีแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าถึงตายได้ แทนที่จะชมหยางฉีสำหรับคำพูดที่กล้าหาญของเธอเธอกลับตอบว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าจะไม่ง่ายที่จะจัดการดังนั้นข้าแนะนำให้เจ้าหยุดฝันที่กล่าวว่าเจ้าสามารถใช้เครื่องยนต์ของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อย่างน้อยก็ปกป้องตัวเองจากการถูกโจมตีโดยเธอและอาจหลบหนีจากสถานการณ์ร้ายแรงได้เจ้าต้องการยาไร้ขอบเขตกี่เม็ด แสนเขาพูดพร้อมโยนตัวเลขที่น่าตกใจออกไปจนหมด เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะเธออุทานออกมาอย่างเหลือเชื่อเจ้าต้องล้อข้าเล่นแน่ๆยาไร้ขอบเขตนับแสนเม็ดแม้แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ไม่สามารถรักษายาจำนวนมากได้ลืมมันไปข้ามีเงินไม่กี่ร้อยและนั่นคือเงินออมหลายปี เจ้าคิดว่าข้าสามารถกวาดล้างคลังสมบัติทั้งหมดของนิกายเราได้หรือไม่ ข้าสามารถจ่ายให้พวกมันได้ด้วยสลักเทพและข้าจะจ่ายเบี้ยประกันภัยข้าต้องการยาพวกนั้นจริงๆเงินไม่สำคัญข้าอาจจะหายาให้เจ้าได้ 2-3 พันเม็ดแต่เงินแสนนั้นเป็นไปไม่ได้ ไม่กี่พันดีมีบางอย่างดีกว่าไม่มีอะไรเลยเป็นความจริงที่หยางฉีต้องการยาเพื่อพัฒนาความเป็นเทพราชันบางทีเขาอาจไปถึงระดับเทพที่บริบูรณ์ตอนปลายได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยและด้วยการขยายเพิ่มความปลอดภัยนั่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่ากำลังจับตามองเขาอยู่ดีมันเป็นข้อตกลงแต่เจ้ายังต้องให้เงินสดที่เจ้าบอกว่าจะให้ข้า ไม่มีปัญหาเลยนี่คือ200,000 ล้านสลักเทพ ส่วนที่เหลือจะใช้เวลา1 เดือนเพื่อให้ได้มา เจ้าต้องรีบรวบรวมวัสดุทั้งหมดที่เจ้าต้องการก่อนที่น้ำแข็งวารีคิมหันจะถึงระดับไม่มีขอบเขตด้วยเหตุนี้เขาจึงสร้างโนตเทพเจ้าซึ่งบรรจุอยู่ในภาชนะคริสตัล ยอดเยี่ยมเสียงอัคคีคิมหันกล่าวเธอก็หายตัวไป หยางฉีก็จากไปเช่นกัน ในเวลาต่อมาเขาอยู่นอกแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นเขาเปิดแผนผังการสร้างคาถาที่เขาเพิ่งได้รับและเริ่มศึกษาอย่างระมัดระวังการก่อตัวของคาถาของแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นเหลือเชื่อมากไม่มีทางที่ข้าจะผ่านมันไปได้ในตอนนี้อย่างไรก็ตามถ้าข้าใช้เรือลาดตระเวนอารยธรรม ด้วยเหตุนี้เขาจึงเริ่มความพยายามในการอัญเชิญ ไม่กี่ชั่วยามต่อมาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากน้องชายของเขาหรือมากกว่านั้นคือร่างโคลนของเขาผู้สังหารอย่างอมตะซึ่งทั้งคู่ติดตามเจ้าแห่งความว่างเปล่าที่แท้จริงและเรียนรู้จากราชาผู้สังหารอมตะเขาประสบความสำเร็จในการสร้างความเป็นเทพแห่งราชาและรวบรวมสิ่งของที่เป็นของราชาทั้ง72ได้มากขึ้นนอกจากนี้เขายังมีเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมรวมถึงเครื่องยนต์แห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ เกิดอะไรขึ้นหยางฉีข้าสัมผัสได้ถึงความเร่งด่วนในหมายเรียกของเจ้าข้าอยู่อย่างสันโดษกับเจ้าแห่งความว่างเปล่าที่แท้จริงและอยู่ในระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วใกล้จะกลายเป็นเทพที่บริบูรณ์แล้ว มันเป็นแบบนี้หยางฉีเริ่มขณะนี้ข้าอยู่ในแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์และในที่สุดข้าก็พบชิ้นส่วนของหยกมหาตามะอีกชิ้นหนึ่งขออภัยข้าไม่สามารถไปที่ตำแหน่งของมันได้ ดังนั้นข้าจึงคิดแผนการที่เกี่ยวข้องกับเจ้าข้าต้องการให้เราไปที่ราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์และใช้ชิ้นส่วนของเรือลาดตระเวนอารยธรรมเพื่อค้นหาระบบการผลิตแบบเทพเจ้าที่นั่น ด้วยระบบเหล่านั้นเรือลาดตระเวนจะเสร็จสมบูรณ์และเมื่อเปิดใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดเขาหัวเราะเบาๆหยกมหาตามะจะเป็นของข้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ